สวัสดีจ้า มื้อนี้เนาะส้มกะสิได้มีโอกาสได้เอาคลิป ตอนที่ไปเที่ยววัดคำชะโนดมาลงเฮอหมู่ใน Facebook นะคะ ได้เบิ่งกันเนาะก็ไปโดนเติบแล้วล่ะค่ะไปนานแล้วนะคะ มาฮอดเนาะก็สิไหว้พระอยู่ทางหน้าเด้อค่ะพระเพิ่นก็สวยงาม จากนั้นค่ะเฮาก็ได้ย่างเฮาไปทางเนอค่ะ โดยที่เราต้องถอดเกิบไว้ทางนอกเด้อจ้ะ ก่อนที่จะเข้าไปในบริเวณก็ต้องไปเอาบัตรคิวก่อนนะคะ เข้าไปก็ต้องไปไหว้องค์ปู่องค์ย่าเนาะ ไหว้เสร็จแล้วค่ะก็ย่างไปตามเส้นทางก็จะมีอีหม่องหนึ่งใต้ต้นไม้เหยื่อเนาะเฮาก็ไปไหว้ปู่ไหว้ย่าอีกค่ะ บริเวณที่เป็นต้นไม้เหยื่อเนาะก็สิมีสิ่งนี้ค่ะ เป็นลูกแก้วนะคะ เต็มใต้ต้นไม้เลยค่ะ มีหลากหลายสีเพิ่นก็ว่าว่า คนเฝ้าเนาะเพิ่นว่าว่ามันเกิดขึ้นเกิดขึ้นมาเองนะคะ มีหลากสีมีหน่วยน้อยหน่วยเยอะมีหลากหลายสีเลยค่ะ เพิ่นเว้าเต็มเลยค่ะใต้โพรงต้นไม้เนี่ย เป็นแสนๆล้านๆหน่วยเลยค่ะ เพิ่นก็ว่าว่าไข่พญานาคเนาะค่ะเนาะหรือว่าบางคนก็เอิ้นลูกแก้วนะคะก็พากันมานั่งเบิ่งค่ะ เพิ่นก็สิเขเขออกมานะคะ ใต้ดินใต้เบอร์ไม้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เอาหยิบเพื่อเบิ่งค่ะ แต่ว่าห้ามเอามือเฮิรนเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นว่าว่า คนที่เอามือเฮิรนนะขนาดไปอยู่ต่างประเทศ ก็ยังได้เอากลับมาคืนไว้หม่องเก่าค่ะเฮาเบิ่งลูกแก้วไข่พญานาคเรียบร้อยค่ะเฮาก็ย่างชมธรรมศาสตร์ค่ะ เพิ่นจะเอ็ดเส้นทางชมธรรมศาสตร์อ้อมล้อมรอบเลยค่ะ ต้นไม้อยู่ป่าคำชะโนดเนาะค่ะเนาะก็สิมีแต่ต้นสูงๆเยอะๆเลยค่ะ ชมธรรมศาสตร์ไปค่ะย่างอ้อมไปค่ะ อ้อมมานะคะเนาะกะสิมาฮอดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงคำชะโนดเพิ่นก็สิเอ็ดมือเนาะค่ะเนาะตะกี้กะ ตรงนี้เพิ่นนักท่องเที่ยวก็สิพากันโยนเงินเลนลงไปเนาะค่ะ เพิ่นตอนนี้เพิ่นห้ามเด้อจ้ะ ห้ามโยนสิ่งของลงไปค่ะเฮาก็ย่างอ้อมมาทางหน้า เพิ่นก็จะมีบ่อน้ำน้อยๆไว้เอ็ดไว้ตรงนี้ค่ะ นักท่องเที่ยวก็สิเอาเงินมาตั้งนะคะเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบเพื่อตั้งเงินเหรียญไม่ได้ก็เอาเงินใบมาตั้งค่ะ ตั้งแล้วก็สิ อธิษฐานแบบนี้นะคะ สิ่งที่ขอไว้ถ้าสำเร็จเพิ่นก็สิตั้งได้นะคะเนาะเงินที่เอาไปตั้งนะคะ คนก็หลายอยู่จ้ะ เพิ่นมีพักเที่ยงเด้อค่ะ ถ้าไปถือส่งก่อนเที่ยงเพิ่นก็สิเฮือฟ้าวออกมาเนาะค่ะเนาะ ส้มก็มา นั่งลงค่ะ หยิบเงินเหรียญมาตั้งคือกันค่ะ ตั้งได้เสยเด้อจ้ะ ตั้งได้แล้วก็สาธุ มีผลทางเจอเนาะจ้ะเนาะ จากนั้นเนาะส้มก็พากันกลับมาเฮือนโดยสวัสดิภาพจ้ะ